เราก็มาอยู่ที่หน้าวัดใหญ่ชัยมงคลแล้วนะคะ เดี๋ยวสองป้าจะพาเข้าไปชมข้างในวัดกันค่ะ
ไปค่ะ
ไปเลย ไปชมนำ
ใส่แมสก่อน
เดินค่ะ บรรยากาศโดยรอบของวัดนะคะ ตอนนี้ก็มีต่างจากสมัยก่อนมากเนาะ สมัยที่เรามาเนี่ย เดี๋ยวนี้ก็จะมีเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเรือ
ขนาด
มีกะหรี่ปั๊บ
มวกเหล็กยังมาถึงนี่เลย
<laughs> นะคะ มีอ่าก๋วยเตี๋ยวเรืออยุธยานะ เดี๋ยวเราต้องไปหาทาง ต้องมาอยุธยาก็ต้องทานก๋วยเตี๋ยวเรือนะคะ แล้วก็อ่าโรตีสายไหมนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปชมข้างในดีกว่า นี่คือวัดใหญ่ชัยมงคลนะคะ คนก็มาเที่ยวกันนะคะ วันอาทิตย์ นี่เป็นบริเวณโดยรอบ
ประวัติของวัดใหญ่ชัยมงคล เดิมชื่อวัดป่าแก้วหรือวัดเจ้าไทย ตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ของเกาะพระนคร ปัจจุบันเป็นพื้นที่ตำบลคลองสวนพลู อำเภอพระนครศรีอยุธยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา จุดเด่นของวัดได้แก่เจดีย์องค์ใหญ่ที่เชื่อกันว่าได้รับการบูรณปฏิสังขรณ์ขึ้นใหม่ในสมัยสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ที่ภายในได้มีการค้นพบชัยมงคลคาถาบรรจุอยู่ ภายในพระอุโบสถ เป็นที่ประดิษฐานพระพุทธชัยมงคล พระประธานที่เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของวัด ภายในวัดยังเป็นที่ประดิษฐานศาลสมเด็จพระนเรศวรมหาราชที่ก่อสร้างแล้วเสร็จในปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ อีกด้วย เมื่อสมเด็จพระนเรศวรมหาราชทรงกระทำยุทธหัตถีได้ชัยชนะพระมหาอุปราชาแห่งพม่าได้แล้ว ทรงมีพระราชศรัทธาบูรณปฏิสังขรณ์วัดใหญ่ขึ้นเป็นงานใหญ่ พร้อมทั้งได้ทรงสร้างพระเจดีย์ชัยมงคลเป็นเครื่องเฉลิมพระเกียรติแห่งชัยชนะครั้งนี้ จึงได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้สร้างอนุสรณ์ขึ้นสองแห่ง เป็นพระสถูปเจดีย์ตรงที่ทรงยุทธหัตถีกับพระมหาอุปราชาแห่งหนึ่ง และทรงสร้างพระมหาสถูปคือพระเจดีย์ชัยมงคลขึ้นที่วัดป่าแก้ว เป็นเหตุสำคัญขนานนามว่าชัยมงคลเจดีย์อีกองค์หนึ่ง พระเจดีย์ชัยมงคลมีความสูงประมาณจากพื้นดินราวหนึ่งเส้นสิบวา และชาวบ้านได้นำเอาชื่อวัดกับนามพระเจดีย์มาประกอบกันเรียกขานกันต่อมาว่าวัดใหญ่ชัยมงคลจนกระทั่งทุกวันนี้
เป็นไงบ้างคะป้า ท่าทางเราจะสู้ไม่ไหวใช่ไหมคะ
ดูเออดูหน้าดูหน้าป้าชมไม่เท่าไหร่นะขอดูหน้าป้าทิมหน่อย
นี่ค่ะ
อากาศแบบว่า ร้อนมาก
นี่ค่ะ ปาดเหงื่อค่ะ
ถึงกับขั้นปาดเหงื่อกันเลยทีเดียว
นะคะ เดี๋ยวเราคงจะเก็บเป็นภาพแล้วก็บรรยายไปให้ท่านผู้ฟังแล้วกันนะคะ
ค่ะ
ทางผู้ฟังผู้ชมนะคะ เพราะว่า เอ่อ คนเยอะด้วย ถ้าเกิดเราถ่ายวิดีโออาจจะไปติดภาพ
ใช่ๆใช่
ของคนอื่น นะคะ เราก็จะเก็บเป็นภาพก็แล้วกัน เป็นภาพนิ่ง แล้วก็บรรยายให้ฟังว่ามีอะไรบ้าง พาไปเที่ยวในอีกรูปแบบหนึ่งนะ ไปละ ทูป้าวาไรตี้ พวกเราคือทูป้าวาไรตี้ มาเปิดตัวเองหาแรงบันดาลใจดูสิ จับมือกันไป ไม่ต้องไปรอใครทำได้เอง อยากจะเที่ยวติดดิน อยากจะเที่ยวติดหรู อยากจะเที่ยวสุดกูไปได้ อยากจะทำซูชิ อยากจะทำพิซซ่า อยากจะทำปลาร้าทำได้ อยากจะเรียน coaching อยากจะเรียน selling หรือจะเรียน marketing ป้าสอนได้ อยากจะโทรปรึกษาและปัญหาให้ฟัง แต่ถ้าโทรยืมตังค์ป้า bye bye พวกเราคือทูป้าวาไรตี้